บ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่นะคะ ชั้นเดียวสไตล์มินิมอลมินิใจ ใจกลางตัวเมืองราชบุรี ในราคาไม่ถึง 3 ล้าน วันนี้เรามีมานำเสนอให้ชมกันค่ะ โดยบ้านของเรานะคะจะอยู่ใกล้กับถนนบายพาสหรือถนนเส้นเลี่ยงเมืองราชบุรีค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะใกล้กับถนนเพชรเกษมนะคะ จะเดินทางไปกรุงเทพไปตัวเมืองราชบุรี หรือว่าไปเพชรบุรีเนี่ยสะดวกมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีเนื้อที่อยู่ที่ 50 ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยนะคะ จัดเต็มระบบมากเลยก็คืออยู่ที่ 160 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ถนนหน้าบ้านนะคะ ก็กว้างถึง 8 เมตรค่ะ ขับรถได้สบาย บริเวณในบ้านนะคะ ก็ทำโรงจอดรถที่สามารถจอดได้ถึง 2 คันค่ะ และบ้านของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่นะคะ พร้อมกับอีก 1 ห้องครัวค่ะ โดยครัวของเราก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวมาให้พร้อมแล้วนะคะ บริเวณข้างบ้านของเราก็จะมีการปูกระเบื้องมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันค่ะ โดยภายในตัวบ้านหลังนี้นะคะ ที่แจ้งไปว่ามี 3 ห้องนอนและก็ 3 ห้องน้ำ โดยจะเป็นห้อง master room นะคะ หรือว่าห้องที่มีห้องน้ำในตัวเนี่ยทั้งหมดถึง 2 ห้องเลย แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนรวมอีก 1 ห้อง แล้วก็ห้องนอนเดี่ยวๆอีก 1 ห้องนะคะ โดยห้องน้ำของเรานะคะ ก็ออกแบบดีไซน์กระเบื้องผนังเนี่ย3แบบ 3 สไตล์ไปเลยค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้มีโปรพิเศษค่ะ รับส่วนลดทันทีเลยค่ะ 200,000 บาท เพราะเดิมทีเราตั้งไว้ที่ 2,990,000 บาทนั่นเอง และนอกจากนี้ก็ยังมีของแถมอื่นๆด้วยนะคะ ก็คือเราแถมฟรีค่ะ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ แถมฟรีปั๊มน้ำ แล้วก็แทงน้ำ พร้อมกับแถมฟรีนะคะหญ้าหน้าบ้าน แล้วก็ที่ปูกระเบื้องรอบบ้าน แล้วเดี๋ยวก็จะมีแถมฟรี hood ที่ครัวให้ด้วยเช่นกันค่ะ ทำเลบ้านหลังนี้ที่แจ้งไปว่าอยู่ใกล้กับถนนเส้นบายพาสนะคะ ก็คืออยู่เส้นเลี่ยงเมืองเลย ใกล้กับบิ๊กซีนะคะ เพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือว่าจะเป็นตลาดเบิร์ดคลองถมนะคะ ที่ใหญ่มากๆของราชบุรีเนี่ยก็เพียงแค่ 2 นาทีเช่นกัน หรือว่าจะเดินทางไปยังใจกลางตัวเมืองราชบุรีนะคะ อย่างเช่นโรบินสันราชบุรี หรือโรงพยาบาลราชบุรีนะคะ ก็ไม่เกิน 5 นาทีค่ะ แต่ถ้าในช่วงเวลาคับขันนะคะ หรือรถติดนี่ยังไงก็เกินแน่นอนค่ะ แต่ยังไงก็ไม่เกิน 10-15 นาทีนะคะ ในช่วงเวลารถติด แล้วบ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบดีไซน์ได้อบอุ่นน่าอยู่มากเลยค่ะ หากใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรในคลิป หรือจะแอดไลน์มาได้ก็เช่นกันค่ะ ลองนัดชมกันก่อนได้นะคะ และทางเราก็ยังมีบริการพาสินเชื่อให้ด้วยนะคะ แถมดอกเบี้ยพิเศษจัดโปรให้จัดเต็มเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ